สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีวันฝนตก วันนี้ Tangmo ก็จะมาพูดถึง เสน่ห์ของ กระบองเพชรยิมโนนะคะ หลายคนอาจสงสัยว่าการเลี้ยงกระบองเพชรยิมโนทำไมถึงมีเสน่ห์กี่ยุคกี่สมัยทำไมถึงไม่เปลี่ยนแปลง คนก็ยังนิยมอยู่นะคะ เสน่ห์ของยิมโนก็คือ เรื่องดอกนะคะ อย่างแรก ก็คือเวลาเขาออกดอกนะเขาหนึ่งหัวถ้าหัว มีขนาดใหญ่9ถึง10เซนนะคะ เวลาออกทีก็5ดอกขึ้นไปนะคะ ก็จะออกเยอะมากๆแบบนี้นะคะ ปัจจุบันดอกของเขาก็มีสีชมพูเข้ม สีขาว แล้วก็สีชมพูอ่อน หรืออาจจะมีสีอื่นๆอีกนะคะ แต่ที่บ้าน Tangmo มี3สีค่ะ มีขาวชมพูเข้มชมพูอ่อน เสน่ห์ของเขาก็คือเรื่องดอกแล้วนะคะ ก็มีเรื่องหนาม ยิมโนเขียวบางสายพันธุ์หนามของเขาสวยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถึงหนามเขาจะยาวแต่เขาก็ไม่ดุเดือดนะคะ เป็นหนามนิ่มๆ สามารถจับได้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ที่ Tangmo ชอบมาก เพราะหนามของเขายาว แล้วก็หัวของเขาอ้วนกลมเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ ส่วนอีกเสน่ห์หนึ่งก็คือหัวสีม่วง นี่ หัวสีม่วงดอกก็สีชมพูเข้ม ก็เป็นความสวยอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อเราเลี้ยงโตแล้วลูกๆหลานๆเขาก็เยอะแยะมากมายแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเด็ดหน่อนะคะ โดยที่นำไปแช่น้ำประมาณ7วัน เราก็สามารถลงปลูกได้ เพราะรากของเขาจะออก อันนี้หน่อของเขานะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้ ตามครีบตามกลีบต่างๆนะคะ แต่จริงๆแล้วหนามยาวนี่ Tangmo ชอบมากค่ะ เพราะหนามของเขานิ่ม อย่างบางต้นบางหัวก็แค่มีแค่หน่อนะคะ ก็จะมีดอกมาให้เราเห็น อันนี้คือความเสน่ห์ที่ว่าหลายๆคนชอบยิมโน เพราะว่าหนึ่งเรื่องดอกหัวแล้วก็วิธีการเลี้ยงก็แสนง่ายนะคะ อย่าง Tangmo ก็เลี้ยงด้วยดินธรรมดาใต้ล่างแล้วโรยด้วยหินภูเขาไฟด้านบนนะคะ ก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็จะทำให้หัวของเขาสวยอวบอ้วนแบบนี้นะคะ แล้วก็ยิมโนอีกสายพันธุ์ก็คือ LB นะคะ LB ลักษณะดอกลักษณะหัวของเขาก็จะเป็นกลีบอย่างนี้นะคะ แล้วก็ส่วนก้างก็สลับฟันปลานะคะ สวยงามมาก ก็หัวนี้มี10กลีบนะคะ LB จริงๆก็10ถึง15กลีบนะคะ ที่มีความสวยแต่ส่วนใหญ่ก็จะพบเจอกันที่10 11 12นะคะ15ก็ค่อนข้างหายากถ้ามีก็สวยงามมากๆค่ะ ส่วนสายพันธุ์นี้ก็เป็นสายพันธุ์ที่ Tangmo ถ่ายเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือเป็นลูกผสม LB แล้วก็มีเชื้อด่างนิดหน่อยนะคะ บางหัวก็รอตอนโตถึงด่าง บางหัวก็เป็นยิมโนเขียว อันนี้ก็เพาะเม็ดก็แล้วแต่ตอนโตเป็นยังไงนะคะ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ สอบถามซื้อมาได้นะคะ เพราะว่า Tangmo ขายหัวละ10 บาท ขนาดก็3เซนขึ้นนะคะ 3-4 เซนก็10 บาทนะคะ ถ้าเป็นหน่อสดก็หน่อละ5 บาท เด็ดสดจากต้นนะคะ ลองไปทดลองปลูก ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ เราได้เห็นต้นไม้เราโตทุกวันเราก็มีความสุขค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ